เดี๋ยวเราสอบถามก่อนมาลูกค้าอาการเป็นยังไงครับ
อาการนะครับก็คือขับแก๊สไม่ได้เลยครับ ขับแก๊สพอขับแก๊สเข้าระบบแก๊สปุ๊บรถอยู่ดีก็คือดับวุบไปเลยครับ ก็คือเหมือนกับเชื้อเพลิงไม่เข้าไปเผาไหม้ในห้องเครื่อง
โอเคครับ ตอนนี้ เข้าแก๊สแล้วครับ Honda City นะครับ Honda City จาก ดอนเมือง นะครับแถวสนามสุปเตมีดอนเมืองก็
รัชดาเลยพี่รัชดาเลย
รัชดาเลยออกมาจากรัชดาโดดเลย
ออกมาจากใจกลางศรีวิไลเลย
โดดเลยครับตอนนี้โดด น้ำโดดเลยเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกัน โอ้ มาอีกคันแล้วครับ นี่ครับดูดันไม่เกรงใจใครไหมครับสามช่ามาอีกคันแล้วครับ บึบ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 โอเค
แต่พอเป็นน้ำมันนี่คือนิ่งเลย
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาล้างหัวฉีดของ Honda City นะครับคันนี้มาจาก รัชดา ไมล์เท่าไหร่นะครับ
ไม่36ครับ360,000
360,000
แต่ว่าน่าจะวิ่งแก๊ส
ดูแล้วไม่เคยทำระบบแก๊สเลยนะเนี่ย
น่าจะวิ่งแก๊สสักแสนกว่าโลเลยครับเพราะว่าวิ่งทางใต้ไม่มี
อ๋อวิ่งแก๊สมาแสนกว่า
NGV ให้เติมเลย
โอเคตอนนี้เราจะเริ่มล้างกันแล้วนะครับอาการก็ เป็นสามช่ามาเลยครับท่อสะดุดมาเลยเครื่องสะดุดมาเลยอาการเป็นสามช่ามาเลยโอเคเริ่มล้างแล้วนะครับ ปึ๊บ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  เจอแล้วครับปัญหาของเรามาดูครับ ปัญหาของลูกค้าเห็นไหมครับหัวนี้ เห็นหัวนี้ไหมครับ
พุ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเขาเรียกว่าหัวรั่วแล้วครับค้างแล้วครับหัวนี้ เห็นไหม
หัวนี้ครับ
เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลยไหม ฟันธงเลยครับหัวนี้เสียแน่นอนเปลี่ยนไหมครับอย่างนี้ ตัวรั่วอย่างนี้จะเปลี่ยนไหม
ต้องเปลี่ยนครับพี่
ต้องเปลี่ยนไหมมาหาผมมันดีอย่างเงี้ย
เปลี่ยน อ่าเปลี่ยน
เสีย ชี้ให้เห็นว่าเสีย
ใช่
เปลี่ยน โอเค
ใช่
นะแต่เดี๋ยวเราจะล้างให้สะอาด ให้สะอาดที่สุดก่อน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่
อ๋อ
โอเคแค่นี้ง่ายๆครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยน เราล้างน้ำที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับสองรอบนี่น้ำที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่สกปรกมากเท่าไหร่มีตะกอนใหญ่ๆนะครับตะกอนใหญ่ๆโอเค ต่อไปนี้เราล้างน้ำที่สองแล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนหัวฉีดหัวที่รั่วแล้วนะครับหัวนี้นะหัวที่รั่วหัวนี้นะ เราเปลี่ยนออกไปแล้วตอนนี้ก็หายรั่วแล้วทำงานได้ ตามปกติแล้วปิดเปิดได้ตามปกติเดี๋ยวเราจะล้างกันอีกสองรอบนะครับ รอบละ150สองรอบก็เป็น300ครั้งรวมทั้งหมดก็600ครั้ง เดี๋ยวเราล้างกันให้สะอาดเลยจะได้ไปเทสกันโอเคครับ ครับตอนนี้เรา ล้างหัวฉีดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เครื่องนิ่มแล้วจากการล้างเราพบว่าหัวฉีดรั่วหนึ่งหัวนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยตอนนี้เครื่องนิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันครับอาการหายไหม
เบิ้ลไหมครับไม่ต้อง
ยังครับยัง โอ้ ตอนนี้ก็ ความดุดันหายไปแล้วนะไม่มีความดุดันแล้ว เครื่องก็นิ่มแล้ว โอเคครับค่อยๆเร่งหน่อยครับ เร่งให้ผมหน่อยครับ โอเคเร่งหน่อยอีกทีครับขออีกทีครับ โอเคปล่อยครับ ปล่อยเลยครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ดีเหยียบเบรกครับ ตอนนี้เข้าเกียร์ดีเหยียบเบรกเครื่องก็ยังนิ่งอยู่นะ ก็โอเค ลูกค้าเปิดแอร์เครื่องก็จะเริ่มขึ้นมานิดนึง โอเคใช้ได้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามา test รั่วกันนะครับ นี่ก็ไม่มีรั่วนะครับ โอเคไม่มีรั่ว ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้หลังจากเราแก้ไขอาการเครื่องเดินนิ่งไม่มีรั่ว เดี๋ยวเราจะไป test รถแล้วก็ ส่งมอบรถให้ลูกค้าไปใช้งานต่อโอเคครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้มาจากรัชดานะไมล์ 360,000 แต่ตอนใช้แก๊สที่ 68,000 นะครับ อาการก็คือเครื่องสะดุดนะครับ อันนี้จากการล้างเราพบว่าหัวฉีดรั่วหนึ่งหัวนะครับเราก็เปลี่ยนให้แล้วตอนนี้มาเทสรถแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราสอบถามก่อนมาลูกค้าอาการเป็นยังไงครับ
อาการนะครับก็คือขับแก๊สไม่ได้เลยครับ ขับแก๊สพอขับแก๊สเข้าระบบแก๊สปุ๊บรถอยู่ดีก็คือดับวุบไปเลยครับ ก็คือเหมือนกับเชื้อเพลิงไม่เข้าไปเผาไหม้ในห้องเครื่องแล้วรถคันนี้อ่ะ มันจะไม่สับเป็นน้ำมันอัตโนมัตินะครับก็คือพอแก๊สใช้งานไม่ได้ปุ๊บมันก็ดับดับจริงๆนะพี่
อืม
มันดับเลยอ่ะ
อืม
แล้ว ผมใช้งานผมไม่เจอไงแต่ว่าภรรยาผมใช้งานแล้วเขาเจอปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้
อืม
ใช่ครับก็เลยพอมาไล่ปุ๊บผมก็ น่าจะสันนิษฐานว่าเป็นที่แก๊สนี่แหละแล้วก็มองว่าเป็นที่รางแก๊สด้วยก็เลยวิ่งเข้ามาหาช่างที่รังสิตนี่แหละครับก็โอเคนะครับนี่กลับมาเป็นปกตินะรอบสูงรอบกลางรอบ ทุกรอบอ่ะเพราะว่าเราขับรถทุกวันเราก็จะรู้เพราะรถเราแบบนี้ครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าปกติเนาะ
ปกติครับปกติ
โอเคลูกค้าก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่า
ใกล้เคียงกับน้ำมันเหมือนเดิมนะฮะ
ใกล้เคียงกับน้ำมันเลย
ใกล้เคียงน้ำมันเลยครับใกล้เคียงน้ำมัน
ครับ ก็ฝากถึงผู้ใช้รถติดแก๊สนะถ้ารถท่านมีปัญหานะครับเครื่องยนต์สะดุด ตอนใช้แก๊สก่อนที่จะไปถอดออกหรือจะไปเปลี่ยนหัวฉีดลองมาล้างดูก่อนนะครับ
อืม
เครื่องล้างด้วยระบบ flushing ก็สามารถที่จะล้างให้สะอาดและกลับมาใช้ได้ตามเดิม
ไม่นาน
หรือหัวเสียก็จะสามารถเช็คได้นะครับหัวรั่วหรือหัวไม่รั่วสามารถเช็คได้ แต่เวลานะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงรู้เรื่องนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เสร็จ เรียบร้อย โอเคขอบคุณครับลูกค้า โอเคลูกค้าจากรัชดานะครับตอนนี้ล้างหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินทางปลอดภัยครับลูกค้า